You now it is the Alexander III Bridge, considered as the most beautiful bridge in Paris.
อเล็กซานเดอร์สะพานอเล็กซานเดอร์สะพานที่สวยที่สุดในปารีส
Le pont célèbre l'amitié franco-russe Hôtel des Invalides. Just on your left before the bridge, you will see the golden cupola of the Invalid Hotel.
Arif เร็ว ทำหน้าเลย
Et d'ailleurs, face à vous, c'est le pont des Invalides, qui lui célèbre les victoires terrestres et maritimes de Napoléon Ier. And facing you it is the Invalid Hotel, which celebrates the Invalid Bridge, excuse me, celebrates the victories and the battles of Napoleon I.
หอไอเฟลนะครับเข้าใกล้เข้าไปทุกที ครับตอนนี้เรากำลังตื่นเต้นกับ นี่คือ
Nous allons à présent effectuer un demi-tour pour rejoindre l'une des
หอไอเฟ ลนะครับ รถไฟเก่า
เนี่ย
เหมือนหัวลำโพงบ้านเรา
เอ้ยเดียวอะ
ข้างในเป็นพิพิธภัณฑ์
Notre Dame.
ข้างในพิพิธภัณฑ์
Arif, we are at the Notre Dame now in Paris. What do you think? Are you tired? Arif เหนื่อยไหม อาบ้านเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
มามีเหนื่อยไหมไม่เหนื่อย Arif เหนื่อยไหม
Arif กำลังขี่ม้าแต่ว่าโคตรกลัวเลยดูนะ <laughs> กลัวไหมบอกก่อนกลัวป่ะ กลัวอะไร ใช่กลัวไม่เข้าเรื่อง เรื่องแค่นี้ก็กลัว อ่ะดู กลัวไหม กลัวป่ะอันนี้กลัวไหม ได้ไหมขึ้นข้างบนดีกว่าไหม ขึ้นข้างบนนู้นดีกว่า เดี๋ยวเดียวเอาใหม่ ชั้นสองก็ไม่กล้าขึ้นกลัว เอาไหน เอานู้นอันตัวเล็กไปเอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก มานั่งนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคบ้านนั่งนี้เราไป เดี๋ยว ตอนนี้ Arif อยู่ตรงแซกิคอร์จุดที่สูงที่สุดของปารีสนะครับเป็นเหมือนกับทัชมาฮาลนะครับสามารถที่จะมองวิวปารีส แต่พวกเราขึ้นไม่ไหว จริงๆขึ้นกับรถรางก็ได้นะรถรางรถไฟแล้วก็มี แล้วก็อยู่ตรงนี้เหมือนกับโบสถ์ข้างในเป็นโบสถ์นะ ใกล้กับสเยะ แซคริคอร์เป็นโบสถ์คริสเตียน นะครับอันนี้ก็เป็นลาน เหมือนเชิงเขาอ่ะนะสามารถเห็นวิวปารีสแต่พวกเราขึ้นแค่ได้แค่ครึ่งหนึ่ง ขึ้นไม่ไหวแล้วมามิขึ้นไปแล้ว อันนี้ก็คือมุมของปารีสโดยกว้างๆโดยหอไอเฟลจะอยู่ด้านขวาไปทางนี้แต่ว่ามองไม่เห็นตรงนี้ ต้องขึ้นสูงสุดถึงจะมองเห็น เหนื่อยเหมือนกัน เมืองปารีสใหญ่นะครับพอๆกับเผลอใหญ่กว่ากรุงเทพหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นี่คือบรรยากาศโดยรวมทั่วไปจะมีคนมาอาบแดด นะครับมีอีก2ขั้นกว่าจะถึงตรงนู้น นี่ก็เมื่อยแล้ว อ่ะให้ลูก Arif กลับบ้าน นี่ Arif เหนื่อยไหม บอก อาบ้าไม่เหนื่อย Arif เหนื่อยไหมไงอยู่ที่ไหนที่นี่
อยู่ที่ซัคครีคอร์เป็นโบสถ์ขนาดใหญ่
เดี๋ยวได้จะกลับบ้านวันนี้วันสุดท้ายแล้วลูกเบื่อแล้ว โอเคครับแซคริคอร์โบสถ์ทัชมาฮาล ขนาดใหญ่นะฮะ มาถึงแล้วครับปารีสมหานคร1 ใน 4มหานครใหญ่ของโลก วิวเต็มๆครับที่นี่
Gaan rijden zullen we
อาบ้านเหนื่อย ไหม
ไม่เหนื่อย
onderweg een stop maken, maar in Nederland heb je dan is pas weer een beetje tijd
Arif เหนื่อย ไหม
มาไม่เหนื่อย
มามี ไม่เหนื่อย
om te eten, heb je daar ook de gelegenheid voor. Let op je spullen daar zo meteen.
แล้ว Arif ได้แบทแมนไปแล้วเหมือน
Het tijdstip dat de bus gaat rijden in de richting van Nederland is 1 uur. Als u denkt van nou, ik heb geen zin om terug te gaan, nou gewoon niet komen dan, zou ik zeggen, lekker blijven. Maar de bus gaat om 1 uur,
โอเปร่าที่แสดงโอเปร่า
voor alle duidelijkheid, gaat die
จุดกำเนิดที่
wegrijden. Dus houdt u er rekening mee
ฝรั่งเศส นะ
hoe lang je bezig bent om boven te komen
สถานที่แสดงโอเปร่า
en weer naar beneden. Want het is op een driedaagse is het even ruiken aan Montmartre. Want de tijd is natuurlijk niet zo
เมืองเขาโหโคตรใหญ่เลย
lang. Goed, Paul die zal vertellen waar de bus staat en die straat laten zien waar je in moet rijden. En dan, of lopen, ja is het. En dan veel plezier en 1 uur, dan gaat hij rijden. Tot dan.